สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอลำนานภาสตอรี่นะคะมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดค่ะ ไปเก็บเห็ดดอก ไปเก็บเห็ดเผิงมีเห็ดอะไรเฮาก็เอาอันนั้นนะคะบ่เอาแต่เห็ดตายเบี้ยเนาะค่ะมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมานี่ล่ะค่ะ โคก ในช่วงสาวหมอลำพาเลาะโคกนะคะ เห็ดอยู่ไสเห็ดเห็ดอยู่ไสเห็ดเอาอีหาค่ะมื้อนี้นะคะ มีเซเลบเซเลบริตี้นะคะ ให้เกียรติพามาเอ่อเก็บเห็ดในวันนี้นะคะ เอาโชว์หน้าแน่แห่งทายแห่งฮีหนาขึ้นบัดนี้อันนี้เขาได้กี่ดอกแล้วคะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ยืนหนึ่งค่ะ ยืนหนึ่งค่ะ เพราะว่าได้หนึ่งดอกค่ะ เออหากันต่อไปเลยค่ะบ่ได้เต็มตาเฮามาสิเมียบัดนี้ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดก่อแดง ดอกว่าหนังอยากเถาแน่หรอก ดอกอยากเถาแน่ใบแห้งก็บ่ได้ นี่นะคะ ใส่ตาค่ะ นี่ค่ะ เคลียร์มากเคลียร์มากมาโผล่มือ อืมเคลียร์ไปเรื่อยๆใส่ตาใส่ตาใส่ตามันไม่ออก
หนักปะเนาะ
บอบอ <laughs> นี่นะคะ อุ๊ย เห็ดอะไรวะ เห็ดหาดบ่
บ่รู้อะเฮ็ดอิหยังอะ
เอาซีเมนต์เห็ดหาด นี่ค่ะ เราเจอแล้ว อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนกยูงนะคะ หรือว่าเห็ดผึ้งซาดนะคะ สามดอกเลยค่ะ ติดกัน เอาค่ะ มาพ้อดอกเห็ด เห็ดผึ้ง ที่มันผึ้งกินได้แล้วผึ้งกินบ่ได้บุค่ะ ค่ะ หาแปลงสิละค่ะ นี่สิเป็นนายพรานนะคะ เป็นผู้นำทางนะคะ นายหอยทมิฬนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กด
ไปค่ะ เกิดอยู่น้ำอุ้มใหม่อุ้มหยางนี่แหละค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม
พาไปเบิ่งดอกเห็ดกันเลยค่ะ
หมอลำนอนภาในเด้อค่ะเด้อฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ